สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับพ่อตู้นิจคือเก่าเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งบั้งไฟพญานาค <laughs> หม่องนี้จักแม่นหม่องใด รถมันหลายแล้วก็คนก็หลาย บางบ่อนก็เข้าบ่ได้ เลยได้มาเข้าหม่องบ่อนนี้
ลูกบ่ สองลูกบ่ นี่ไปเบิ่งมา ว่าแต่ของข้าผมก็ว่าสัตว์เนาะ เขาเห็น
เอาขึ้นจักลูกอยู่บ่อยู่นี่
โอ้ย เพิ่นตอนตะเว็นเขาตาขึ้นหลายแล้วเด้ บ้านข่อยมันก็มาบาง
บ่
เขาไม่เห็นสี่ลูก
โอ้
เขาอยากว่าตะเว็นเขาจะว่าขึ้นเป็นเก้าแล้ว
เดี๋ยวหม่องใดเจ้า
อันนั้นหันขึ้นสองลูกพร้อมกัน
เจ้าเห็นอยู่บ่เฒ่า
เห็น
เห็น
สองลูกเลยเนาะ ขึ้นเฮียงกันเนาะ
หม่องใดเดี๋ยวนี้
หม่องนี่ หม่องแสงไฟสองแสงนี่ หม่องแสงหลอดไฟสองหลอดนี่ ขึ้นหม่องนี่ ขึ้นหม่องนี่
โอ้ย เจ้าคือบุญตาแล้ววะ
ที่มันเป็นแดงๆ ใช่ไหมอ่ะ คือเห็นตอนที่มันขึ้นเป็นแดงๆ เลย
จะมันงามเนาะ แสดงว่าขึ้นอยู่ฝั่งเขาเจ้า
ฝั่งประเทศลาวเห็นบ่
ไม่ อันนั้นฝั่งเราเนี่ยแหละ แต่ว่า
นู้นนี่ฝั่งลาว ฝั่งประเทศลาว
แค่เฮาไปเบิ่งตอนซุ่มมื้อค่ำหนึ่งมันขึ้นให้เบิ่งอยู่จ่อๆ จังซี้เนาะ บ่ได้ขึ้นอยู่ไกลเฮา ขึ้นอยู่จ่อๆ เฮา
เป็นธรรมะคำโพดบ่วะ มาฮอดหม่องหนึ่งอะ เขาเจ้า จนเขาเจ้าเมือล่ะ <laughs> เขาเจ้าปิดทางเข้า มีแต่ให้รถออก เขาเจ้าว่าขึ้นหลายอยู่ อยู่ไสวะ รัตนวาปี มีแต่รถออก เขาเจ้าบ่ให้เข้า เขาเจ้าว่ารถมันเต็ม โอ้ เนาะ เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่บุญหลายสายยาว <laughs> มาแต่เที่ยงพุ้นละบัดนี้ เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งกันนะ เป็นจั่งใด หาของอยู่ของกินจักหน่อยก่อน
พาเบิ่งบรรยากาศ <laughs> โอ้ พญานาค โอ้ เพิ่นรำบวงสรวงบ่เนี่ย เขาเจ้ารำบวงสรวง
โอ้ย เป็นตาม่วนเลยเนาะ เอานำจักคืนซะบ่นี่
ใส่ขึ้นหม่องนั้นบ่
ไปลองหาเบิ่งอยู่บางนั้น มันบ่เข้า เลี้ยวไปทางนั้น จากผมคิดอยู่ เลี้ยวไปทาง
ไปทางพุ้นบ่
ครับ เลี้ยวเฉียงๆ ไปหน่อยนึง ไปแจ้งๆ ทางลาวน่ะ
โอ้ ส่วนหลายมันสิขึ้นทางไหน
ขึ้น
ขึ้นทางพี้บ่
เฉียงตรงนั้นครับ
ทางพี้ขึ้นบ่
ทางพุ้นของเป็นบ้านทางม่วงตันซุมนะครับ มันเลี้ยวไปมันจะเห็นแต่ตอนขึ้นป้ายไม้แล้วนะ จังเห็นนะ ตรงนี้สิเห็นชัดได้ครับ ขึ้นงาม ขึ้น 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 ขึ้นเลย
ขึ้นทางพี้บ่
ครับ
มันได้จอดรถไว้ทางพุ้นนะ
ลองไปจอดตรงนี้นี่ แถวนี้มันช่วงมันจากทางแน่เท่านั้นเอง แต่ขึ้นเบิดเดิกอยู่ตั้งสิเบิดน่ะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มพุ้นล่ะครับ
บ่ ที่เลาะเมือทางพี้แล้วบัดนี้
โอ้ หรือออกเส้นนี้ได้คือกัน
ไปหม่องไหน หม่องไฟยังแจ้งมันบ่เข้าบ่ได้เลย
<laughs>
วันนี้ก็คือวัดโพนแพง เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ตั้งแต่เว็นเนี่ยเขาเจ้าว่าขึ้นหลายอยู่เด้ 20 กว่าลูก 20 กว่าบั้งเพิ่นว่า โอ้ เที่ยวหน้านี่ต้องได้มาแต่เว็นแล้ว ปีหน้าฟ้าใหม่ บุญหลายสายยาวเนาะ <laughs> ถ้ามีโอกาสได้มาก็คือสิได้มาแต่เว็นน่ะบัดนี้ เขาเจ้าว่ามันขึ้นตอนหัวค่ำส่วนหลาย ดึกๆ มามันก็เบิด เขาเจ้าว่า เขาเจ้าว่าถ้าปีใดแปดสองหนนี่ สิขึ้น 15 ค่ำกับค่ำหนึ่งพร้อม ว่าซั่น มันก็มาบ่ได้แล้วเนาะ
มาบ่ได้แล้ว
มีเมือแล้ว
<laughs> มื้ออื่นก็ขายของ มื้อใด
ของมื้อนี้หยุด เราได้ตั้งใจหยุด ว่าสิมาก็
ใช่ มื้อนี้เขาก็อยู่บึงกาฬจ้ะ เอเชีย ลูกเขย
โอ้ นั่นสิปุ๊ดปุ๊ดขึ้นจากดอกเลย
ปุ๊ดขึ้นต่อกันสองดอก มันชนกัน เคียงกันลองซองขึ้น
เนาะ งามเนาะ งาม ขึ้นสูงมากมั้งหั่นน่ะ
เอาเมือนี่เขาก็เลาะเบิ่งหม่องใดไฟเขาเข้าไปเลยบัดนี้
หาเพิ่นขึ้นเนี่ย
เออ ถ้าเพิ่นขึ้น ถ้าได้เห็น
ตำรวจบ่ให้ลงท่าม่วงน่ะ แต่ว่าไปบ้านโพนแพงนะครับ ขึ้นคือกันว่าซั่น แต่ว่าตอนนี้มันเลิกแล้ว มันสิขึ้นส่ำใดว่าซั่น ลาวก็ว่าอยู่ดอก ตำรวจว่ามันสิขึ้นได้หัวค่ำ
เดี๋ยวบ่มีให้กินแล้ว เบิดไม่กินแล้ว ให้สินั่งอยู่นี่ นั่งเอาอยู่นั่งบ้าน มันก็บ่ได้ บะ
ตอนนี้เรามาที่ที่สองกันนะคะ
หม่องแรกเห็นบ่ เอายิ้มเห็นบ่
เห็นแค่สองลูก
เห็นสองลูก เอ้า ก็ไอ้หยังไง ใช่น่ะ
5 เมตร
5 เมตร
5 เมตร 3 เมตร 3 เมตร
เบิดแล้วบ่บั้งไฟ ธรรมดาเบิดยังปานนี้ซ้ำนี่ อ๋อ ไปเบิ่งกันเด้อ วัดอีหยังเมื่อกี้นี่ วัดทรงธรรมบ่ อันยังมีอีกบ่นี่
อันใดบั้งไฟบ่ค่ะ
เออ บั้งไฟ
บ่เห็นขึ้นแล้วค่ะ
โอ้ย ยังว่า
มาบ่ทันเนาะ
มาบ่ทันแล้ว มาจากทางพุ้นก็บ่ขึ้น ก็บ่เห็น ฮะ
มันไม่ขึ้นนานแล้วเขาบอก
เหรอ
มันไม่ขึ้นนานแล้ว
เอาเผื่อฟลุก
ล่ะ เราปวดฉี่ด้วย
เอาห้องน้ำไหม
โอ้ นี่บ่ เขาเจ้าว่าผู้ใดบ่มีบุญบ่เห็นเนี่ย พ่อตู้นิดบ่ทันเห็นจักบั้งเลย เห็นแต่หลานกับไปยายหวัน ยายหวันเห็นสองลูก หลานก็เห็นสองลูก เจ้าของบ่เห็น โอ้ย เดี๋ยวสิแวะเบิ่งทุกวัดเลยบัดนี้ ตอนขาเมือนี่
นี่ละ เขาเจ้าว่าบ้านนี่แหละ มันเข้าขึ้นหลาย
มือมันสั่นนะ มือหนูสั่น
ไหน ทางเข้าอยู่ไส
เข้า ทางเข้า
เอ้า มีทางเข้า นี่บ่ เอา ห้ามเข้าแล้ว เอา
เอา เขาปิดแล้ว
เขาปิดแล้วมั้ง สงสัยเขาแล้วแล้ว
สำหรับคลิปนี้พ่อตู้นิดก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ บุญหลายสายยาว <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พ่อตู้นิดได้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อตู้นิดเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ